มันต้องทนผ่านตรงนี้ให้ได้อะ
ครับ
อาชีพทุกอาชีพยังไงมันก็ต้องมีอุปสรรคทุกอาชีพแหละ ถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้ ถ้าเกิดว่าใจไม่รักจริงเฮไปเฮมาเงี้ย
ครับ
มันก็พูดยากนะ
อืม
เราจะไม่ว่าบางทีเขาที่เขาโละขายหรือว่าขายยกคอกบางทีเขาต้องการเงินใช้อย่างเงี้ย
ครับ
แต่ ซื้อของถูกแล้วมาไอ้ซื้อของแพงแล้วมาขายตอนถูกเนี่ยมันแข่งกันขายเงี้ยมันไม่ใช่แล้ว บางทีใครมาดูเนี่ย ถ้า มาได้ราคาหรืออะไรเนี่ย ผมก็ขายแต่อย่างบางทีมาปุ๊บ มันยังไม่ทันเห็นของเห็นอะไรแล้วมาพูดโอ้งัวถูกงัวยัง มีขายไหมผมก็บอกมีตอนว่าผมซื้อมาตอนนู้นตอนนี้พอเราบอกแค่ราคาซื้อเนี่ย โอ้โหงัวมันถูกไม่ใช่หรือแล้ว ผมจะไปขายยังไง เพราะเนี่ยผมซื้อมาเจ็ดหมื่นห้าเนี่ยพอมาดูกันแล้วสมมติมาให้ผมหกหมื่นเนี่ย เอ๊ะผมก็ไม่ใช่คนบ้าแล้วผมจะมาขายยังไงเลย
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ มาพูดคุยกับพี่อ๊อดนะครับ จะเลือกซื้อวัวยังไงให้เข้าตาคนซื้อ ไปฟังประสบการณ์จากพี่อ๊อดโดยตรงกันเลยครับ
ชื่ออ๊อดครับ วังมหากรครับ
วังมหากร
อำเภอท่าโกครับ
อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
นะครับ เคยมาถ่ายแล้วครั้งหนึ่งนะพี่เนาะอย่างสวยๆเลย
ครับ
ตอนนั้นมีขายไปได้บ้างยังพี่
ก็ขายไปหลายตัวแล้วครับ
ครับ ซื้อไป
ครับ
ขายไป
ครับ มันต้องกินต้องใช้ครับ
<laughs>
แล้วพอดีแล้วพอดี
สวยๆ กันเลย
งัว ก็ไปซื้องัวผอมๆมา
ครับ
ใครว่าถูกก็ผมก็ไม่ถูกแล้ว เนี่ย
คนไหน อันนี้มาจากตลาดนัด
ครับตลาดนัดหนองไผ่เนี่ยซื้อมาประมาณสิบวันแล้วอันนู้นซื้อมา พรุ่งนี้เจ็ดวัน
อืม
ตัวนี้พรุ่งนี้ซื้อมาเจ็ดวันนะ
ตัวนี้เหรอ
ครับ ซื้อมาเจ็ดหมื่นห้า
ของสวยก็ยังไม่ถูกเนาะ
หัว ก็ไม่รู้ก็ดูเอา
เนาะ
ครับ ผมซื้อมาเจ็ดหมื่นห้าเนี่ย
โอ้เจ็ดหมื่นห้า
ครับ แต่มีใบมีอะไรมานะท้องเก้า เนี่ยเก้าเดือนกับสองวันแล้วมั้ง
ครับ
หมดเนี่ยเนี่ย
โอ้
ก็นมเริ่มลงลงเริ่มอะไร
เจ็ดหมื่นห้าไม่ใช่ถ้าสถานการณ์ตอนนี้ก็ ไม่ได้ขี้เหร่เนาะราคา
เนี่ยผมซื้อในนัดเลยนะ
ครับ
เจ็ดหมื่นห้า
ดูดิ ดูน้ำล่างใต้ท้อง ย่นๆเลยนะครับ ดูตะหนอกเขา ความสูงร้อยน่าจะเกือบเกือบร้อยห้าสิบแล้วเนาะ
ครับเนี่ย
ดูทรงนะครับ นมสวยๆเลย
ก็นมนมเริ่มลงแล้ว
วันนี้ท้องด้วย
ครับ
ท้องกี่เดือนนะพี่นี่
นี่เก้าเดือนแล้วครับ
โอ้เก้าเดือน
ตรวจท้องตรวจอะไรมาครบ
ครับ
ที่
ท้องพ่ออะไรพี่ตัวเนี้ย
ท้องไอ้เคเอฟหกแปดครับ
อืมแต่เฟรมวัวพี่อย่างสวยเลยเนาะ แต่ละตัวดูแบบ
ตัวนี้ก็อีกตัวที่ผมซื้อนัดมาเนี่ย
เหมือน เหมือน เหมือนตาถึงอ่ะ
เนี่ยผมซื้อวัวนัดมา
มาดูทุกคนดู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 แต่ละตัว
นี่ผมซื้อวัวที่นัดมา
อืม
เขาผมไปไม่ทันเขาเขาซื้อกัน เขาซื้อกันสองหมื่นสี่ห้าร้อยแล้วพอผมไปปุ๊บผมซื้อต่อเขาเลยผมซื้อมาสองหมื่นเก้า
อืม อืม
เนี่ย ผมมาอยู่เลยมันก็เริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นแล้วเนี่ย
ตัวนี้ก็แบรนด์อะไรเนี่ย
ไม่รู้ผมไม่รู้แบรนด์อะไรแต่เห็น
ไม่มีแบรนด์
ชอบลักษณะมันเบ้าตรงเบ้าตามันดี
อ๋อ ตัวนี้เป็นวัวไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่าแบรนด์อะไร
มีใบไหม หรือว่าขายแบบนี้เลย
ขายแบบนี้เลยงัวในนัดอะ
ครับ
ครับ
เป็นตัวเมียด้วย
ครับ
แล้วก็ติด
ไม่รู้ว่าแบรนด์ของอะไร
ก็ตีแบรนด์นี้นะครับเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าแบรนด์อะไรอะ
ไม่รู้ว่าเป็นเลือดไหน นะครับ ตอนนี้มีวัวกี่ตัวแล้วพี่
นี่ยี่สิบกว่าตัวแล้ว
ยี่สิบกว่าตัว
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดเนี่ย
มีออกที่คอกด้วยนะพี่เนาะ
ครับนี่ตอนที่มาถ่ายเขาวที่แล้วเนี่ยท้อง ที่ผมบอกผมซื้อมาตอนนั้นท้อง
อืม
ลูกดีมาก
ครับลูกเขาก็อยู่นี่ไหม
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวลูกดีมาก ที่เขาขายเขาว่า มันมีแต่ลูกตัวผู้มั้งพอมาอยู่กับผมมันลูกตัวเมียพอดีเลยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยลูกเคฟสามหนึ่ง
อืม
ผู้ยืนเนี่ย
ได้สองเดือนยังคะเนี่ย ถึงยัง
สองเดือนเมื่อวานเนี่ย
ดูดูดูเนื้อหนังย่นย่นออกมาอย่างนี้เลย โครงสร้างสามหนึ่งเขาจะแข้งขาใหญ่เนาะ
ครับ
ดูลำตัวเขา
เนี่ยตอนที่มาถ่ายเขาแล้ว นี่ตัวนี้ยังท้องยังอยู่ในท้องอยู่
อืมตัวนี้ออกมาแล้ว
นี่สองเดือนหมู่ ตัวนี้คือ ตัวที่แม่ที่ว่าผมซื้อแม่มาสองหมื่น
ครับ นี่
เจ้าของเก่าเขาก็มาให้ผมห้าหมื่นกว่าบาทฮะ
<laughs>
เนี่ยแม่รู้กันนะ
ครับ
ก็ดู
โอ้ จากที่พี่ซื้อไปขายไปเนี่ยผมทำเทคนิคในการเลือกซื้อวัวหน่อย ควรจะเลือกยังไงดีให้แบบให้มันเข้าตากรรมการเนี่ย
ไม่รู้ผมผมชอบงัวสวยอะครับ
อ่ะพี่ชอบยังไงพาผมไปดูหน่อยแบบไหนถึงว่าสวย
เนี่ยอย่างอย่างที่ผมซื้อมาสองตัวล่าสุด
อ่ะพี่จะดูปกติพี่จะดูดูอะไรเขาเป็นพิเศษ
ก็ดูเนื้อดูหนังดูผิวเนี่ยอย่างตัวนี้ตัวนี้ก็ซื้อมา
อ่ะ อ่ะครับผม อ่ะ
นี่ผมซื้อตอนท้องสี่เดือนซื้อมาเจ็ดหมื่น
ครับพี่ดูยังไงเขาดูหน้าตาดูยังไงเขา
ก็ไม่รู้บอกไม่ถูกแต่ว่ามันสวยอะ
มันสวยในตาเรา
ครับ คนมันมันชอบไม่เหมือนกันบางคน ชอบงัวหู บางคนชอบงัวลูกกระทบ
ครับ
แต่ผมผมดูหมดอะดูพื้นล่างพื้นดูกระดูก
อื ม
บางทีอย่างวัว วัวแดงอย่าง อย่างบางคนเขาดูบางคนก็ชอบวัวแดงเขาก็ดูงัวพวกงัวโบ๊ทงัวอะไรเขาก็ดูไม่สวย
ครับ
แต่ผมชอบวัวแดงกับวัวโบ๊ท
อืมอย่างตัวนี้ก็ติดโบสเนาะขีบหูดำอย่างนี้เนาะ
ครับ งัวผมโบ๊ทหมดทุกตัว
แข้งขาดำ
ถึงแดงก็มียังไงก็ต้องมีขีบ
อืมต้องเป็นโบสต้องติดโบสแหละ
ครับมีติดทุกตัว
ครับ แดงก็ติดเนาะ
ติดต้องติดถ้า อย่างถ้ามันไม่มีขีบหูนี่ ลูกมันออกมามันก็ มันไม่ค่อยแดงนะบางทีบอกไม่ถูกแต่ถ้าเกิดว่ามีขีบหูมีขีบดำหรืออะไรเนี่ยอย่าง คือมันแดงแน่ลูกมันออกมา
อืม เทาสองตัวนี้ก็จิ้มดำหมดเลย
ดำจาก
อ๋อผมพอจะจับจุดได้แล้วคือพี่ชอบ ตัวที่หนึ่งจิ้มดำ สองถ้าเป็นเทาโบ๊ทก็ต้องติดโบ๊ท
ครับ
เนาะถ้าเป็นเทาก็ต้องติดโบ๊ท
ครับ
ส่วนแดงก็ต้องติดโบ๊ทด้วย
ครับ
นี่คือหลักการเลือกหลักๆเลย
เพราะ ครับเพราะว่าอย่างผมจะเอามาเพาะวัวแดงครับพอ อย่าง มันไม่มีขีบไม่มีอะไรอ่ะอย่างวัวโบ๊ทเนี่ยมันใส่พ่อแดงมันก็ไปแดงเลย
อืม
แล้วต้นทุนมันมันก็ไม่จัดนะ
ครับ
ต้นทุนไม่ไม่ไม่เหมือนงัวแดงเลย
วัวแดงก็จะแพงขึ้นเนาะ
ครับ
ต้นทุน
ครับ
แต่ถ้าเอาวัวเอาโบ๊ทเนี่ยมาใส่พ่อแดงก็จะออกไปแดงเลย
แดงครับก็นู่นนู่นตัวนู้นก็ลูกออกมาแดงหมดเลย
อืม
มันก็ต้นทุนมันมันมัน มันก็จะต่ำกว่า
ครับ
แล้วอย่างวัวโบ๊ทผมว่ามันก็สวยนะ
ครับ ส่วนในตาเราเนาะ
ครับ อย่าง มีตังค์ผมว่าตอนนี้น่าซื้องัว
เอา
ไม่น่าขาย
จากที่พี่ไปตลาดบ่อยๆเนี่ยเป็นยังไงสถานการณ์ช่วงนี้ในตลาด
มันมันถูกแต่งัวตะกอกับงัวงัวป่นงัวอย่าง งัวเนื้อ ถ้างัวสวยๆก็ผมซื้อตลาดนัดมาก็เนี่ยเจ็ดหมื่นห้าเนี่ย
ครับ ที่มันถูกก็คือวัววัวขุนวัวเนื้อ
ครับ แต่อย่างงัวสวยๆแล้วรูปร่างมันนั่นมันก็ มันก็คงมีผลแต่มันก็คงก็ไม่มากใหญ่ก็ผมซื้อเจ็ดหมื่นห้าเนี่ยในนัด
เออ คงไม่มีใครขายสี่หมื่นนะเนาะ
ครับ ก็พวกจะมาซื้อผมพอ พอบางทีผมลงไอ้ที่ว่าลงช่อง WasanNoy ไปคราวที่แล้วพอก็โทรมาบางทีโทรมาคุยเรายังไม่ทันคุยอะไรเลยถามซื้องัว ก็ก็บอกว่างัวเขาว่างัวมันถูกมากอะไรบ้างผมก็บอกว่ามันถูกถูกแต่งัวปนแต่งัวรูปร่างดีๆมันไม่ถูก ผมก็บอกว่าเหมือนก็
อืม
ไก่เนี่ยอย่างไก่พันเนื้อเนี่ย
ครับ
เขาขายเป็นโลแต่อย่างไก่ตีไก่ชนเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อเป็นโลอ่ะ
อืม
ก็เหมือนประมาณเดียวกันแล้วก็เปรียบกันนะ
ครับ หัวถูกต้องเป็นอีกเกรดหนึ่งเป็นวัวเนื้อ
ครับ ครับ
นะครับส่วนวัวสวยงามที่จะพันไปทำแม่พันธุ์แม่บล็อกก็มันก็คนราคากันอยู่แล้วนะครับ
ครับ ก็อย่างแม่ลูกคุณเนี่ยเนี่ย ตอนนี้เขามาให้กันแสนกว่าบาทผมก็ไม่ได้ขายเนี่ยก็ถ้าเป็นเนื้อมันจะได้กี่บาทเนี่ย เนี่ย
อืมถ้าตีกิโลก็กิโลละร้อยก็น่าจะสัก
ใช่ไหม เนี่ย
ห้าร้อยห้าร้อยโลได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เนี่ยก็ แม่ลูกคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าเนี่ยเขาให้แสนกว่าบาทผมไม่ได้ขายเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นเนื้อมันจะได้กี่บาท เขาก็ว่างัวถูกแต่งัวสวยๆมันก็ไม่มีผลเท่าไหร่อ่ะ
อืมต้องไปดูที่ตลาดเนาะ
ครับ
ตลาดก็ยังแพงอยู่ วัวสวย
งัวสวยมันไม่ค่อยมีในตลาดมันส่วนมากแล้วงัวมันเอาเข้าไปในนั้นเนี่ย เราไม่รู้เลยว่ามันไม่มีอะไรรับรองเลย
ครับ
อยู่บนรถเราก็เห็นอย่างเดียวไม่จะไปถามประวัติถามอะไรคือเรา
จะพาจูงเดินก็ไม่ได้ ขาถกขาถอนหรือเปล่า
ลงรถมาขาเป๋ขาอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ
แล้วเราซื้อมาเนี่ยอย่างตัวเนี้ยผมซื้อมาเนี่ยเขาถามว่า มันเคยมีลูกมีอะไรคือไม่รู้อะไรเลยเหมือนหลับตามา
อ่าพ่อค้าเนาะ
ครับ
พ่อค้าไปซื้อตามคอกอีก
เขาซื้อกันสองหมื่นสี่ห้าร้อยนั่งแล้วผมไปซื้อต่อเขา
อ๋อ
ซื้อต่อเขามาเลย
ชอบก็เลยซื้อมา
ใช่ผมซื้อมาสองหมื่นเก้า
อ๋อ
ชอบ เราชอบอ่ะ
ครับ
ผมก็กล่าวว่าเดี๋ยวพอมาอ้วนแล้วพอมาท้องมาอะไรแล้วราคามันไม่ใช่อย่างนี้งมผม
อืม แล้วพี่คิดว่า จากที่พี่ไปตลาดบ่อยๆอ่ะราคาวัวจะขึ้น ช่วงไหนดี
ไม่รู้แต่ผมว่าถ้าเปลี่ยนรัฐบาลมันน่าจะดีขึ้นนะ
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
เพราะถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจดีมันก็ดีหมดอ่ะ
ครับ
นี่ผมก็ซื้อมานี่นี่กระตวงงัวมีตำหนิ
ครับ
เนี่ย ซื้อราคาเนื้อมาเขาก็มาให้กำไรกันอะไรกัน
อืม
รูปร่างมันดีมันแต่มันมีตำหนิ
อืมตำหนิอะไรดีตัวไหน
หางขาวครับ
หางดอก
ครับ
หางดอก
เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูเนี่ย งัวตัวนี้รูปร่างดีแต่มันมีตำหนิตรงเนี้ย
อืม
มันมีตำหนิตรงหาง
อ๋อหางขาว
หางขาวเนี่ย
นะครับ
เขาก็มาให้กำไรกันหลายบาทผมยังไม่ได้ขาย
อืม
ยังไม่ รูปร่างมัน รูปร่างหัวอย่างนี้มันผมว่ามาตีเนื้อไม่ได้
ครับ ถึงยังไงเนาะถ้าถ้ารูปร่างดีพันธุกรรมเขาดีเนาะ
ครับ
พวกนี้คือคือตำหนิตำหนิเพื่อให้ลดราคาเฉยหรอก
ครับ
ผมว่าเนาะบางทีอาจจะได้เชื้อพวกชาโลเล่มาอย่างเงี้ย
เขาก็ไม่รู้เลยนี่ผมซื้อมาหามันขาว
นะครับ
งัวมันก็ มันต้องทนให้ได้อะ
ครับแล้วช่วงนี้พี่เลี้ยงยังไงดี
ก็
สำหรับชาววัวที่วัวราคาถูก
มันก็มันถ้า
มันก็ดึงกันลงมาเนาะมันวัวสวยงามวัวอะไรมันก็ดึงกันลงมา
ครับ
ครับ พี่จะเลี้ยงยังไงดีช่วงนี้จะเอาตัวรอดยังไงดี
ก็ก็ขายแต่งัวตะงัวเนี่ยผมขายไปเมื่อวัยเนี่ยสองหมื่นสี่งัวตัวเมียไอ้ตัวตัวผู้
ครับ
งัวตะกอ ขายไปตัวผมก็มีเงินมีอะไรพอเก็บใช้เก็บอะไรไปก็ทนไม่ได้เดี๋ยวมันก็ มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเดี๋ยวมันมีลงมันก็มีขึ้น
ผมถามหน่อย สองหมื่นสี่นี่วัวกี่เดือน
เกือบชนขวบแล้วไอ้ตัวนั้นอะ
อืมตัวโตแล้ว
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็สามหมื่นกว่า
ตัวผู้นะ
ครับ
ตัวแดงไหมตอนนั้นที่ขายไป
แดง
อืม
แต่จะน้อยกว่าตัวนู้นหน่อยแดงน้อยกว่าตัวนู้นหน่อยตัวนู้นตัวนู้น
ครับ ถือว่าขายได้แพงนะสองหมื่นสี่เนี่ย
ครับ
บางที่ก็ไม่ถึงสองหมื่นด้วยซ้ำบางที่
งัวรูปร่างมันเหมาะ
อืมเผื่อ
แต่มันใหญ่นะ
เผื่อจะเป็นทำพ่อพันธุ์เนาะ
ครับ
บางคนเขาจะชอบทำพ่อพันธุ์
แต่งัวตัวนั้นมอมันรูดรูดหน่อยผมก็เลยขายไป
ครับ
ตัวนี้เขาก็มาถามซื้อกันเขาให้ ส่งรูปส่งอะไรไปผมก็ถ่ายรูปส่งไปอะไรไปแต่ไม่ได้บอกราคา
ครับ
เขาก็ถามเท่าไรเท่าไรผมว่าจะไว้ เลี้ยงไว้ทำพ่อหรือยังไงก็ยังไม่รู้
อืม เอาพี่ฝากบอกถึงเกษตรกรหน่อยที่เลี้ยงวัวช่วงเนี้ย
ครับ
รู้สึกว่าจะหลายคอกหลายฟาร์มยิ่งคนหน้าใหม่เข้ามายิ่งจะหมดกำลังใจกันเนี่ย ควรจะมีแนวคิดในการเลี้ยงวัวยังไงดี
ไม่รู้แต่ในใจผมนะ มันต้องทนผ่านตรงนี้ให้ได้อะ
ครับ
อาชีพทุกอาชีพยังไงมันก็ต้องมีอุปสรรคทุกอาชีพแหละ ถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้ มันมันแล้วมันแล้วแต่คนถ้าเกิดว่าใจไม่รักจริงเฮไปเฮมาเงี้ย
ครับ
มันก็พูดยากนะ
อืม
เราจะไม่ว่าบางทีเขาที่เขาโละขายหรือว่าขายยกคอกบางทีเขาต้องการเงินใช้อย่างเงี้ย
ครับ
แต่ ซื้อของถูกแล้วมาไอ้ซื้อของแพงแล้วมาขายตอนถูกเนี่ยมันแข่งกันขายเงี้ยมันไม่ใช่แล้ว ผมซื้อนะซื้องัวตอนแพงทั้งนั้นเลยด้วย
ครับ แล้วได้กำไรไหม
ได้เลยผมซื้อมาเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเลยแม่ลูกกูเนี่ยผมซื้อมาแปดหมื่นห้า
ครับ
ผมขาย แม่งัวมีเขาเริ่มขายไปสักสิบวันผมขายแม่มันไปเจ็ดหมื่นนะ
อ๋อ
ผมก็ทนเอาจนว่ามัน
ครับ
เดี๋ยวมันเจอเนื้อคู่จนน่ะจนได้น่ะ
ของสวยเนาะยังไงราคาก็ยังดีกว่าอยู่แล้วเนาะ
ครับอย่างงัวป่นนะเราก็ต้องถามขายตามสภาพอ่ะ
ครับ
อีตอนมันขึ้นเราก็ขายตอนราคาตอนน่ะแต่อีตอนมันลงเนี่ยเราจะไปรีบขายทำไมอ่ะ ตอนลงราคาลงเนี่ยผมพูดจริงๆเลยคนที่น่าเลี้ยงคนที่คิดจะเลี้ยงวัวเนี่ยต้องรีบซื้อเลย
ช่วงนี้แหละเนาะ
ครับมันเป็นช่วงนาทีทองคนที่จะจะเลี้ยงเลย
ครับ ช่วงโกยเงินเข้ากระเป๋าละช่วงเนี้ย
ใครจะว่ายังไงอย่างวัวตัวเนี้ย ก็ผมซื้อผมคิดว่าตอนที่ราคาแพงๆเนี่ย มันไม่ใช่ราคานี้
ท้องด้วย
ใช่
น่าจะแสนบวกลบ
ใจผมก็คิดว่าเหยียดเหยียดแสนน่ะ เนี่ยงัวตัวเนี้ย
<laughs> ดูดูโครงสร้างครับทุกคนเนี่ยเดี๋ยวมาจะพาดู
เนี่ย
เนี่ยถ้าช่วงแพงๆผมว่าแสนบวกบวก
ครับ
นะครับแสนเอ็ดแสนสองแหละ
ถึงสีมันไม่จัดนะแต่เนื้อตัวมันเลือดอะไรมันดีมากงัว
นะครับ ดูร่างเขานะครับ ดูน้ำร่างเขาดูนะ มายาวเลยเนี่ยนะครับนี่มายาวเลย เต้านมสวยๆเลย นี่ถ้าช่วงแพงก็แสนออกแล้วตัวนี้
ครับงัวท้องเนี่ยเก้าเดือนจะอีกสองวันแหละ
นะครับ ครับ
ในใบทับมานะ ก็เนี่ยอย่างตัวนู้นผมซื้อสามสองหมื่นเก้า
อืม
อีตอนที่ว่าราคา อีตอนราคาดีๆงัวมันไม่สี่หมื่นกว่าเหรอ
อืม
ตอนเนี้ยน่าซื้องัว น่าซื้อมาก
ใครที่มีทุนเนาะ
ครับ
ควรเก็บไว้อย่างนี้แหละ
ครับ ผมว่าน่าซื้อมากเลยงัวไม่รู้ว่าผมซื้อจนไม่ไม่ไม่มีตังค์แล้วเนี่ยผมซื้อมาสามตัวนี่นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวเนี่ยไวๆเนี่ย
ครับ
แล้วก็นี่ตัวเนี่ย
อืม
ซื้อมาแล้ว ครึ่งเดือนได้หรือแหละสามตัวเนี่ยผมซื้อมา
ครับ
มีตังค์ผมก็ผมไม่ฟังใครผม ของก็มันมีขึ้นมีลง
ครับ
พออีตอนเขา เฮฮะอะไร แย่งกันขายมันก็ถูกใหญ่เลย
แล้วในคอกในฟาร์มพี่มีเปิดแบ่งขายไหม
ยังไม่ได้มีเลยครับ
ตอนนี้เก็บไว้ก่อน
ครับ
ซื้อเขาอย่างเดียว
ครับนี่เขาก็มาให้เขามาให้กันสามหมื่นหกแล้วพ่อค้า
ครับ
ผมก็ไม่ได้ขาย
อืม
ก็เนี่ยถ้าช่างเนื้อมันได้หรือสามหมื่นหกผมก็ใครว่าไงหางขาวด้วยนะ
อ่า
เนี่ยก็เนี่ยก็ดูรูปร่างวัว
ถ้าคนไม่ตีเนาะมันก็แค่ตรงหางตรงเดียวเนาะ
ไม่รู้ถ้าเกิดว่าเขาฮิตหางขาวก็นะ
อืม
โอ้โหอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเขาฮิตหางขาวก็นะ ผมก็ว่าไม่เกี่ยวอะ ทางวัวหน้าเด่นนะผมยังเชื่อว่าลูกติดไอ้อย่างหางขาวเนี่ยคือมันมีตำหนิในตัวมันเองอะ แต่ลูกเต้าหรืออะไรมันบางทีมันก็ติดมั่งไม่ติดมั่ง
อืม บางทีวัวสวยๆไม่มีตำหนิ ทับออกมาก็ยากก็มี
ครับ
ผสมก็ติดยากก็มี
ครับ
มันมันอยู่ที่พันธุกรรมแต่อย่างว่านะครับมันอยู่ที่คนเล่นเนาะ
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่เขาชอบตัวนั้นชอบตัวนี้อาจจะเพื่อลดราคาเราก็ได้
ครับ
นะครับมันเป็นเรื่องกลไกของการตลาดไป นะครับตอนนี้พี่ก็ไม่มีปล่อย
ครับ ไม่ได้ยังไม่ได้ปล่อยครับ
แล้วจะปล่อยช่วงไหน
ยังไม่รู้เลยครับบางทีใครมาดูเนี่ย ถ้า มาได้ราคาหรืออะไรเนี่ย ผมก็ขายแต่อย่างบางทีมาปุ๊บ มันยังทันเห็นของเห็นอะไรแล้วมาพูดโอ้งัวถูกงัวยังมีขายไหมผมก็บอกมีตอนว่าผมซื้อมาเท่านู้นเท่านี้พอเราบอกแค่ราคาซื้อเนี่ย โอ้โหงัวมันถูกไม่ใช่หรือแล้ว ผมจะไปขายยังไง เพราะฉะนั้นผมซื้อมาเจ็ดหมื่นห้าเนี่ยพอมาดูกันแล้วสมมติมาให้ผมหกหมื่นเนี่ย เอ๊ะผมก็ไม่ใช่คนบ้าแล้วผมจะมาขายงัวยังไง แล้วแต่มันแล้วแต่นะ
เนาะถ้าได้ราคาไม่ว่ากัน
ครับ
เนาะอย่างนั้นดีกว่า
ก็ผมก็ขายนะผมซื้อมาผมเลี้ยงถ้าว่าได้ราคาที่เหมาะผมก็ขายแต่
อ่า อ่า
บางทีอย่าง ยังไม่ได้ดูของเลย พูดนู่นพูดนี่ผมก็เลยขี้เกียจผมก็เลยบอกไม่ขายเลย
บางทีไปเอาราคาวัวป่นมา
ใช่
มาพูดกับราคาวัวที่
ใช่
สวยงามแบบนี้เนาะ
ใช่นี่แบบอย่างผมบอกกันเนี่ยฟาร์มไก่เนี่ย ไก่เวลาไก่ตีทำไมซื้อกันตัวละสองพันสามพันเวลาไก่ไข่นะก็ตัวเท่าๆกันนะแต่มันเอามาเปรียบกันไม่ได้
ครับ
อย่างงัวรูปร่างดีๆอันเนี้ยอย่างผมยกตัวอย่างตัวผู้เนี่ย
ครับ
ไอตัวที่ผมขายไปสองหมื่นสี่โตอีก
ครับยังแดงแป๊ดเลย
ครับอย่างตัวนี้ผมจะขายด้วยสองหมื่นสี่ผมก็ไม่ขายผมก็ไว้อนาคตได้
อืม อืม
ไว้ทำพงทำพ่อหรืออะไรไว้ตอนเดี๋ยวมันก็ต้องขึ้น
ครับ
งัวว่าตอนนี้มันมันไม่มีอะไรต่ำกว่านี้ก็
เพราะว่าราคาเนื้อมันดึงกันอยู่เนาะ
ครับ
ราคาเนื้อก็ตั้งสามร้อยกว่าอยู่แล้ว
ผมว่า ผมว่ามันต่ำที่สุดแล้วมันไม่มีอะไรจะต่ำกว่านี้อีกแล้ว ก็ผมดู ดูใน YouTube ไอ้ WasanNoy ดู ชอบป้าอ้วนพูดผมดูเมื่อวานเมื่อวานไปเจอผมเจอลุงหลีอะ
อ๋อ
ลุงหลีสองต่ออะ
ครับ
ผมก็เรียกกันมานั่งคุยกันนั่งขำกันอยู่เลย
<laughs> ลุงหลีก็ไปสัมภาษณ์มาแล้ว
นั่นแหละลุงหลีผมยังบอกลุงหลีไหนมาเนี่ยผม เอฟ ซี
ลุงหลีก็เลี้ยงวัวอยู่แถวนั่นแหละ
ครับ
เป็นวัวไร่ทุ่งปล่อยไร่นะครับ
ครับ นี่เดี๋ยวมันลงเดี๋ยวมันก็ขึ้น
อืม
พอถ้าเกิดว่ามันขึ้นมันก็ ผมว่ามันก็ เข้าทางผมว่าถ้าขึ้นอ่ะ
ใครที่มีของช่วงนี้เนาะ
ใช่
เก็บของไว้เยอะเก็บช่วงเก็บเกี่ยวแล้วตอนนี้นะครับใครมีทุนก็เก็บไว้
ใช่
นะครับ วัวดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องซื้ออาหารเลี้ยงเขา
ครับ
มีแปลงหญ้ามีทุ่งนามี หญ้าที่เราปลูกเองเนี่ยก็จะประหยัดต้นทุนตรงนั้นก็อาศัยเวลาแค่นั้นเอง
ครับ
ยังยืนคำเดิมว่าไม่ถูกกว่านี้แล้วนะพี่เนาะ
ผมว่ามันไม่ถูกกว่านี้อีกแล้วมันไม่มีอะไรแย่กว่านี้อีกแล้ว
<laughs> อ่ะ ถ้าใครสนใจวัวก็ มาโทรมาทักมาถามแล้วกันนะครับ
ครับ
ส่วนละ
ถ้าถูกถ้าตรงราคาตรงกันหรืออะไรล่ะผมก็ขาย
ครับ
แต่ อย่างผมซื้อมาราคานี้แล้วจะมาให้ ขายต่ำกว่านั้นผมไม่ขายอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเลี้ยงไม่ได้กำไรผมจะมาเลี้ยงทำไมเนี่ยผมซื้อมาอย่างตัวเนี้ย
อืม
ผมซื้อตั้งแต่ตอน งัวลูกมันตายแล้วผมมาผสมเองจนท้องแปดเก้าเดือนเนี่ยจะออกแล้วเก้าเดือนสี่วันแล้ว
อืม
เนี่ยผมซื้อมาเจ็ดหมื่นตอนนั้นถามว่าจะมาให้ผมขายเจ็ดหมื่นตอนนี้ผมจะขายไหม
ดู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  ตัวนี้ใกล้จะออกแล้วเพราะนมหย่อนแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ดูทุกคน
เก้าเดือนกับสี่วันวันเนี้ย
เนี่ยดูเครื่องเขาดูจิ๋มเขาดูดิ จะออกแล้วนะครับโครงสร้างดีทั้งนั้นเลย
ครับ
นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับช่องทางติดต่อ
ศูนย์เก้าสอง
ครับผม
หกห้าสาม สามศูนย์หกหกครับ
มีติดต่อทางเฟซไหมครับ เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กอำนาจศิลามาศครับ
อำนาจศิลามาศนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ
ครับ
เฟซบุ๊ก ไว้ให้นะครับเอาวันนี้ต้องขอบคุณพี่อ๊อดมากๆนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์สำหรับราคาวัววันนี้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ